เข้ามาใหม่ครับพี่กับ Honda Civic FK นะครับพี่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 Turbo RS นะรถปี 2021 นะ ออกใหม่ 1,229,000 บาทนะครับพี่วันนี้มาหาผมนะ เหลือแค่ 819,000 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่นะ ได้รถปี 2021 แล้วได้ตัวท็อปไปด้วยนะ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับพี่เป็นระบบเกียร์ออโต้ 6 สปีด 7 เกียร์ถอยมี Paddle Shift ออปชั่นเหลือๆเลยนะครับ และเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะ ระบบไฟหน้านะครับผมเป็นแบบ Full LED นะครับผมและไฟ Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีไฟตัดหมอกชุดสเกิร์ตอีกรอบคันเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะ ส่วนชุดแม็กนะครับผมเป็นแม็กแอลลอยจากโรงงานเลยสี two-tone นะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 17 นะครับผมได้เป็นยางมิชลินไปด้วยนะครับผมส่วนกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED โคตรสวยโคตรเด่นนะครับผมกุญแจนะครับผมเป็นแบบ keyless สามารถกดปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับผมสวยมากนะครับพี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับผมดีไซน์มาไฟท้ายให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นและดูสปอร์ตสเกิร์ตหลังก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่นะมีกล้องถอยนะครับผมมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะแล้วก็มีโลโก้ RS สีแดงชัดเจนแบบนี้ให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับผมถือว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยที่มองหารถไซส์ใหญ่แต่อยู่ในโหมดเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะความเร็วไม่เป็น 2 รองใครแน่นอนนะการรับประกันเลยช่วงล่างโคตรนิ่มนะครับพี่นะบอกไว้เลยกับค่าย Honda คันถัดมานะครับผมก็จะเป็น Honda City 1.5 HEV นะครับผมเดี๋ยวนี้เป็นตัว HEV นะครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะเป็นตัวใหม่นะรถปี 2021 นะครับพี่รถเหลือแค่ 600,000 กว่าบาทผ่อนเริ่มต้นที่ 8-9,000 เท่านั้นเองนะแถมออกรถแค่ 10 บาทนะครับผมนี่เลยนะกระจังหน้านะครับผมเป็นแบบรังผึ้งนะครับผมตัดด้วยโลโก้ Honda โครเมียมแล้วมีกรอบสีฟ้าครอบนะครับผมนี่แหละครับบ่งบอกว่าเป็นตัว HEV ระบบไฟหน้าเป็นแบบ Full LED เหมือนกันนะครับผมและไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย ตัวนี้ชุดสเกิร์ตให้รอบคันเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นที่เอาไว้ต่อสายลากจูงนะครับผมแม็กนะครับผมเป็นแม็กแอลลอยจากโรงงานเลยสี two-tone นะครับผมสวยๆเลยขอบ 15 นะครับผมได้เป็นยาง Bridgestone ไปด้วยนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED สวยๆเลยนะใครอยากดูภายในนะสองคันนี้นะครับพี่เดี๋ยวแคปหน้าจอนะครับผมหรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ ว่าให้ผมรีวิวออปชั่นข้างในให้หน่อยนะครับผมนะหรือใครที่สนใจ 2 คันนี้นะครับพี่สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือแอดบ้านเขียว @99n เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ